ครับ นี่ มันพังพังขนาดนี้จักจะว่าไงเนาะนี่ ครับ ผม
เป็นจักหมู่บ้าน
ที่ที่เขาที่ผมผ่านมามันนี่บ้านที่บ้านที่สาม บ้าน ผมอยู่ตรงผู้เนาะผมลงมาบ้านลาดกระเซอลาดสมบูรณ์ลาดสมบูรณ์ใหม่แล้วก็มาหนองบัวทองเนี่ยครับเป็นบ้านที่สี่ ที่ถูกทำลาย
คิดว่าประมาณจักป้ายอ่ะ
เท่าที่ผมนั่งนับดูก็ประมาณห้าสี่ห้าป้ายจำนะครับประมาณนี้แหละสี่ห้าป้าย นะ
แจ้งความไปแล้วเนาะ
ได้ยินมา เพิ่นไปแจ้งความมาเลยครับตัวนี้แจ้งความไปแล้วแจ้งทั้งกกตแจ้งทั้งสถานีตำรวจ นะครับ
อยากบอกผู้ที่เฮ็ดแนวใด
โอ้ยก็อยากบอกอยู่ดอก จักเฮ็ดเฮ็ดอย่างเนาะบะบง ป้ายไผไผกันนั่นบ่อยากให้เฮ็ดป้ายเบอร์ใดก็ตามเถอะอย่าไปเฮ็ดของเขาเพราะว่าเขาก็ลงทุนมาเขาบ่ได้ขอมาเนาะเฮ็ดไปตามกติกาตามระเบียบมัน อ่าแพ้ชนะหรือมักไผบ่มักไผก็อยากให้มันอยู่ในใจอะนะ
มันผิดกฎหมายเนาะผิดกฎหมาย
ระบอบประชาธิปไตย อ่ามันผิดกฎหมายนี่ถ้าเขาจับได้มันอันตรายบ่อยากให้พี่น้องเขาไปติดคุกติดตาราง เนาะกับฝากฝากฝากพี่นักข่าวนะครับแล้วก็ฝากไอ้เจ้าหน้าที่ผู้มันมีหน้าที่รับผิดชอบ นะครับโดยตรงไม่ว่าจะเป็นกกตนะครับตำรวจมู่นี่ ซอยๆเบิ้งให้แน่ครับ ทุกเบอร์แหละครับบ่แม่นว่าเฉพาะเบอร์นี่ ครับอยากให้อยากให้ดูแลทุกเบอร์ ครับ ขาดคักนี่ ทำลายกันชัดๆเลย
เป็นคิดว่าเป็นมีดหรือเป็น อะไร
น่าจะเป็นมีดคัตเตอร์แล้วกระชากแล้ว กรีดกรีดแล้วก็กระชากเลยดูดูดูลักษณะของการทำลาย
รอยมีดเนาะ
น่าน่าจะเป็นห้อยมีด ตัวนี้บ่แม่นบ่แม่นคัตเตอร์บ่แม่นมีดโกนนี่เป็นมีด อีโต้หรือสปาตานะ
อืม
อืม ผู้ใหญ่อันนี้บ่แม่นเด็กน้อย
เริ่ม
ครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็มีการทำลายป้ายนะครับ ซึ่งผม ก็ได้ไปแจ้งความที่ สถานีตำรวจภูธรตาดโตนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็แจ้งที่ สำนักงานกกตประจำจังหวัดสกลนครเพื่อรับทราบ เพื่อหาทางดำเนินการต่อไปครับผม ครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่ที่เกิดเรื่องราวตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็รู้สึกน้อยใจนะครับ ในฐานะผู้สมัครที่เราก็ตั้งใจที่จะอาสาเข้ามารับใช้พ่อแม่พี่น้อง แต่ก็มาโดนกระทำในลักษณะนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเยาวชนหรือผู้ที่คิดไม่ถึงนะครับ ที่มา ทำลายป้ายก็ขอความกรุณานะครับ ขอความเห็นใจว่าอย่าทำลายกันเลยครับ ผมขอบคุณครับก็มันคงหมดยุคหมดสมัยแล้วมั้งครับ
หมดยุค
เกี่ยวกับการทำลายป้ายหาเสียงของผู้สมัคร ซึ่งในเขตตำบลนี้ตั้งแต่มี การสมัครแล้วเลือกตั้งมาก็ไม่เคยมีการทำลายป้ายป้ายของกันและกัน แต่งวดนี้ไม่ทราบว่าอาจจะเป็นพวกเยาวชนหรือว่าผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการก็อาจจะมีการที่กระทำโดยที่ไม่คิดนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ
ฝากเจ้าหน้าที่
หมดยุคหมดสมัยแล้วมั้งครับ เกี่ยวกับการทำลายป้ายหาเสียงของผู้สมัคร ซึ่งในเขตตำบลนี้ตั้งแต่มีการสมัครแล้วเลือกตั้งมาก็ไม่เคยมีการทำลายป้ายป้ายของกันและกัน แต่งวดนี้ไม่ทราบว่าอาจจะเป็นพวกเยาวชนหรือว่าผู้ที่รู้เท่าไม่ถึงการก็อาจจะมีการที่กระทำโดยที่ไม่คิดนะครับ ก็ขอความกรุณานะครับ
ฝากเจ้าหน้าที่ ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วยดำเนินการสอบสวนให้หน่อย
ไม่ต้องครับไอ้ส่วน เราแจ้งไปแล้วนี่
ก็เราก็เราบอกข่าว